ประชาชนไทยต้องรู้การตรวจมะเร็งเต้านมเป็นประจำ การป้องกันชีวิตที่มีคุณภาพ มะเร็งเต้านมเป็นโรคร้ายที่กำลังเป็นปัญหาสาธารณสุขในประเทศไทยและทั่วโลกมีผู้ป่วยใหม่ปีละหมื่นคนและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตในผู้หญิงไทยอย่างมาก ดังนั้นการตรวจคัดกรองเต้านมเป็นประจำเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรเลือกละเลย ศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชร่วมกับแอสตร้าเซนเนกาพัฒนาการใช้ AI ในการวินิจฉัยมะเร็งเต้านมอย่างแม่นยำ ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้ AI ช่วยปรับปรุงความแม่นยำในการวินิจฉัยขึ้นเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือการปรับปรุงทางเทคโนโลยีที่สำคัญและมีผลกระทบอย่างมากต่อการรักษาผู้ป่วย แต่ที่น่าสนใจคือการวินิจฉัยเพียงอย่างเดียวไม่ได้แก้ปัญหาการรักษามะเร็งเต้านมต้องเป็นการรักษาที่เฉพาะเจาะจงและส่งผลดีต่อผู้ป่วยแต่ละราย ดังนั้นการใช้ AI ในการวินิจฉัยเพียงอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอต้องมีการวิจัยและพัฒนาการรักษาที่เหมาะสมต่อแต่ละบุคคล ศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชจึงได้ร่วมกับแอสตร้าเซนเนกาและพันธมิตรชั้นนำจัดงาน Find Your Personal Pink เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในหมู่ประชาชนเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองและวิธีการป้องกันรักษามะเร็งเต้านมที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล และนี่คือสิ่งที่สำคัญ การตรวจคัดกรองเต้านมเป็นประจำเป็นการป้องกันชีวิตที่มีคุณภาพ แต่ก็ต้องร่วมมือกันในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมการป้องกันและวิธีการรักษาที่เหมาะสมต่อแต่ละบุคคล เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ที่น่าเสียดายคือยังมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ไม่รู้ว่าต้องการตรวจคัดกรองเต้านมเป็นประจำหรือมีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ ดังนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจในหมู่ประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดการรักษามะเร็งเต้านมไม่ใช่แค่เรื่องของแพทย์และผู้ป่วยเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของสังคมทั้งประเทศ คุณคิดว่าเรื่องนี้สำคัญไหม คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการใช้ AI ในการวินิจฉัยมะเร็งเต้านม คุณเห็นว่าการรักษาที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละบุคคลเป็นเรื่องที่เป็นไปได้หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันในการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมและการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลกันเถอะ